วันนี้เราจะมาปั้นตัว erumpent กันนะครับ ดินเซรามิกใช้คุณภาพดีหน่อยนะครับ ดีแบบนี้เลย นี่ ถ้วยใส่น้ำเปล่า erumpent เป็นสัตว์วิเศษที่มีลักษณะคล้ายๆกับแรดนะครับ นอของมันเนี่ยมีของเหลวที่เป็นอันตรายมากอยู่ภายใน ถ้ามันเจาะอะไรลงไปเนี่ยมันสามารถระเบิดทิ้งได้ทันทีครับ เราจะมาเริ่มกันที่ฐานมันก่อนนะครับ ในส่วนของลำตัว ต้องทำเป็นตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ ลูบน้ำครับลูบน้ำโอเคแล้วก็นวดครับนวด รูปร่างมันก็จะ มันออกจะเป็นแบบแนววงรีอะครับ เหมือนไข่เลย ประมาณ1ฝ่ามือนะชาวแก๊ง อันนี้จะเป็นส่วนหางของมันนะครับ ส่วนหางเราก็จะทำให้มันแหลมๆหน่อย เรียบร้อย ต่อไปเราจะมา นี่เห็นหัวมันไหม อันนี้คือด้านหน้านะ อันนี้คือด้านข้าง ทำส่วนหัวก่อน ส่วนหัวก็ไม่มีอะไรมากครับ ทำเป็นคล้ายๆกับสามเหลี่ยมอย่างนี้เลย นี่นะ สามเหลี่ยม แปะไปเลยครับ ลูบน้ำครับ แล้วก็ชโลมมัน มันจะได้ติดเป็นเนื้อเดียวกัน ต่อไปมาดูส่วนเขาครับ ส่วนนอของมันเป็นจุดเด่นของตัว erumpent เลยครับ เอามาแค่นี้พอละ ปั้นเป็นวงกลมก่อนนะครับ จากนั้นค่อยนี่ทำเป็นแท่งอย่างนี้ ชโลมน้ำครับ ตรงนี้นะ แล้วค่อยแปะลงไป ทีนี้เราก็จะได้ส่วนนอมาแปะกับหัวละ เราก็ชโลมน้ำไปเลย เอาดินเล็กๆมานะครับ แค่นี้พอละ เอามาเพื่อแบบแปะครับ ให้มันประกบติดกันแน่นขึ้น เพราะว่าส่วนนอนี่มันจะหนักหน่อย ต่อไปทำลูกตาครับ ลูกตา ลูกตาไม่ต้องใหญ่มากครับ ตัว erumpent นี่ ถ้าสังเกตจากในหนังเนี่ย ลูกตามันจะเล็กมาก ครับ ประมาณนี้พอละ ไม่ต้องใหญ่มาก ต่อไปเราจะมาทำส่วนนี้นะ เนี่ย เห็นส่วนหน้าผากนี่ใช่ไหมครับ ส่วนนี้นะ ส่วนหน้าผาก เอาแค่นี้พอละ แต่ทริคง่ายๆในการทำตัว erumpent เนี่ยก็จะใช้รูปทรงของสี่เหลี่ยมซะส่วนใหญ่นะ พวกนี้มันจะเป็นแบบมวลกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยครับ ขนมปังในหนังอ่ะ นี่แปะไปเลย แล้วก็ชโลมน้ำ
ยอดเซรามิค สินค้าโรงงานราคาถูก
ต่อไปทำส่วนนี้นะ นี่เป็นส่วนกระหม่อมด้านซ้ายกับขวา อันนี้ด้านซ้าย อันนี้ด้านซ้าย นี่ด้านขวา เหมือนเดิมครับ ทำให้เป็นสี่เหลี่ยม ชโลมน้ำนะครับ แล้วค่อยแปะ กลมๆ แล้วทำให้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็แปะ นี่นะกระหม่อมด้านซ้ายกับด้านขวา ต่อไปเราจะมาทำส่วนนี้นะ ข้างบนสุดนี่ก็จะสูงๆหน่อย เพราะว่าเราจะทำให้มันแบบทรงอ้วนๆหน่อยครับ ใช้ดินประมาณนี้นะ ทำเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อย่าลืม แต่คราวนี้ใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ เพราะเราจะเน้นสูงๆหน่อย ไปลงไปตรงกลาง เอาดินเล็กๆนะครับ เอามาชโลมน้ำแล้วไปแปะ เพื่อให้มันยึดติด ทำส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนหลังของมัน แต่หลังส่วนนี้มันจะมีสองข้างนะ สังเกตดูดีดีๆนะ มันจะมีสองข้างอย่างนี้นะ เอาประมาณนี้พอละ แบ่งเป็นสองก้อน มันกลมๆครับ เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม ประกบไปเลยครับ ทำอีกข้างครับ สี่เหลี่ยมเหมือนกัน ประกบ ต่อไปเราจะมาทำส่วนนี้นะ มันจะเป็นด้านข้างของมัน แต่ตัวด้านข้างนี้เราจะทำแบนๆเลยครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนเดิม สูงๆหน่อย แล้วก็แบนๆแบบนี้ ชโลมน้ำไปเลยครับ แปะไปเลยด้านข้าง ทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกันด้วยนะครับ ทำอีกฝั่งหนึ่งครับ อย่าลืม สี่เหลี่ยมผืนผ้า ชโลมน้ำเยอะๆครับ แปะไปเลย
yodsornrai
ต่อไปจะเป็นส่วนหลังแล้วเอามาไซส์ประมาณนี้ก่อน เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมเลยครับ ส่วนนี้นะเราจะมาแปะตรงนี้เป็นส่วนหลัง ชโลมน้ำเยอะๆครับ แล้วก็แปะลงไป เอาดินเล็กๆมาแปะด้วยนะครับ มันจะได้ไม่หลุด ต่อไปจะมาทำส่วนนี้นะครับ เราจะแปะตรงนี้เลยชิ้นใหญ่โดดๆ อันนี้ก็จะใช้รูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เฮ้ยชโลมน้ำก่อน ลืม ก็แปะลงไป เหมือนกันครับอีกข้างไซส์พอๆกันนะครับ ชโลมน้ำเยอะๆเลย ก็แปะลงไป เหลืออย่างสุดท้าย คือมันจะไม่ใช่หาง มันจะเป็นตูดของมันนะ ต้องใช้ ประมาณนี้พอ ส่วนสุดท้ายทำเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ยาวๆหน่อย ชโลมน้ำเยอะๆเลย แล้วก็แปะเข้าไปครับ เสร็จเรียบร้อย ที่เหลือก็จัดทรงเอาเองนะ